สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำข้าวผัดเนื้อปูก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การได้ซื้อเนื้อปูก้อนมาจากตลาดสดมหาชัยนะคะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปนึ่งก่อน อ่า แบ่งทำนะคะ วันนี้พี่การจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมค่ะ อ่า สำหรับทำข้าวผัดปูเนื้อปูก้อนนะคะ นี่ก้อนๆเลย ใช้แต่กันเชียง นะคะ ประมาณสักสองร้อยกรัมเนาะ อ่า นึ่งก่อนค่ะ อ่า แล้วก็แยกนิดนิดนึง อ่า ใส่ใช้ซึ้งนึ่งนะคะ อ่า นึ่ง อ่า ประมาณสักสิบนาทีเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงตัวต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ ต้นหอมนะคะ อ่า ใช้สักสามต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วเราก็ซอยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะปรุงอาหาร อ่า ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ กระเทียมนะคะ วันนี้พี่กันจะใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ อ่า สับแล้วก็ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ บุบๆแล้วก็สับนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้เนาะ อ่า ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยนะใช้เวลาผัดไม่นานค่ะเพื่อนๆ อ่า ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็มาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้บางส่วนแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วก็มีนะคะ ปูก้อน สองร้อยกรัมค่ะ ไข่ไก่ห้าฟองนะคะ ต้นหอมซอยสักสองต้นค่ะ ต้นใหญ่ๆนะคะ กระเทียมสับประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่การใช้ข้าวสวยประมาณ สองถึงสาม ถ้วยนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดข้าวผัดเนื้อปูก้อนของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว จัดการเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมสับของเราลงผัดได้เลยค่ะ ผัด ผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมเลยค่ะ นี่ หอมๆแบบนี้ จานเดียวก็เอาไม่อยู่แน่ นี่ของชอบสำหรับเด็กๆนะคะ ข้าวผัดปู เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ไข่ไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ห้าฟอง จัดกันแบบจุกๆนะคะ ตีสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็เอียงกระทะไปมา ถ้าบ้านของเพื่อนๆมีกระทะเทฟลอนก็ใช้กระทะเทฟลอนผัดข้าวได้เลยค่ะ นี่พอเอียงเสร็จสรรพได้ที่แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็ตะล่อมไว้ข้างหนึ่งแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดได้เลยค่ะ ข้าวผัดนี่ถ้าจะให้เม็ดข้าวสวยนี่เราต้องเอาค้างคืนนะคะเพื่อนๆอ่าแล้วเราก็ใส่เลยค่ะซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะอ่าน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จัดการนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เนื้อปูเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะเพราะว่าเนื้อปูเขาสุกเรียบร้อยแล้วพี่กาญจน์ได้นึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้พี่กาญจน์ใช้น้ำมันไม่ไม่เยอะมากนะคะข้าวผัดก็จะไม่ไม่ ไม่มีไม่อมน้ำมันเยอะ เราก็ผัดนะคะให้ข้าวก็แตกตัวเคล็ดลับให้หอมก็ใส่เนยสดลงไปสักห้าสิบกรัมค่ะ ข้าวผัดของเราก็จะหอมยิ่งขึ้นนะคะ พอสุกได้ที่ชิมรสดูตามชอบเราก็ใส่เนื้อปูก้อนของเราไปเลยค่ะแต่วันนี้พี่กาญจน์จะแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งค่ะอีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้โรยหน้าค่ะ ใส่เลยค่ะต้นหอมค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ข้าวผัดเนื้อปูก้อนหอมๆอร่อยๆไว้ให้สมาชิกในครอบครัวได้ทานอย่างจุกๆค่ะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะ วันนี้พี่กาญจน์ใส่ถ้วยนะคะอืมจัดจานให้ดูสวยงามสักนิดสักหน่อย แล้วก็เอาถ้วยมานะคะอ่าแล้วก็เอาข้าวใส่อ่ากดๆสักนิดสักหน่อย นี่แล้วเราก็ใส่จานเลยค่ะตกแต่งนะคะด้วยต้นหอมหรือกระแตงฟ้านะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ข้าวผัดปู น่าทานแล้วค่ะอ่า อย่าลืมนะคะอ่าเราก็ใส่เนื้อปูก้อน สักนิดสักหน่อยสักสองสามก้อนนะคะก็แล้วแต่เลยค่ะเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะอ่าแต่เราใส่ไปในข้าวผัดแล้วเนาะอ่าน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดเนื้อปูก้อนของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ